มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสายเรียบเนี่ยคุยข้าวเหนียวเมื่อเตียบแท้นะครับ
สองติ๊บพุ่นน่ะหน่วยๆนะ
เอ้ย เนี่ยเขาเรียกว่าก้อยอุจุ ก้อยนิดหน่อยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ อยู่กับช่องเจนหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ดีแล้ว
ได้เนื้อพูดมาห้าร้อยครับ ได้มากับทีมงานครับ มาสีมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้
เออเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยว
กับก้อยเนาะ
กับก้อยจักหน่อยหนึงติ
นี่ครับทีมงานเนาะ
เมื่อวานก็ก้อยแล้วดิสิก้อยคู่มือคู่มือก็บ่
<laughs>
บ่ไหวเด้
เออ ตากแดดเนาะ จิส่งขึ้น มีแดดบ่เนาะมื้อนี้ก็ได้
สิกินแต่งัวงัวอยู่นี่มื้อหน้าบ่ได้ซื้อข้าวกินเด้เขาสิได้ซื้อหญ้ากินเด้กินแต่งัวคู่มื้อหลายเด้
<laughs> เออ นี่ครับเดี๋ยวแก่ข้าวครับผม
มันโรเซล
ของดี นี่บ่ไอ้คอนโดเฮา
เออคอนโด
ตากใส่คอนโดนี่ครับ
เออ
เออบรรยากาศหลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยป่ามันครับ ไปชมบรรยากาศก่อน <coughs> นี่ครับบรรยากาศ สวนกล้วย บรรยากาศดีครับผม
ฟังก็ใช่ไปดิบ่ว่า
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นร่องนิดหน่อยแหมร่องน้ำนี่หน่อย
เอาหาร้อยว่าได้หน่อยหลายครับพี่น้องเบิ่งดู
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เนื้อห้าร้อยครับ โอ้แต่ต้มแซ่บแต่ว่าไอ้ดูมันไหม
จองจอง จอง
โอ้จองดูกว่า โอ้
อืม
มาครับมา ดื่มมันออกไปทะอ้อมบ่วะ
โอ้ยเสียอย่างเดียว
เพียบ่มีบ่
กูสิกูกู
โอ้ดี
บ่มาอยู่บ่
เด้เพียตัวนั้น
โอ้
นี่
กูว่าสิจ่ายสามร้อยอยู่คันบ่มีเพียมานะ
<laughs> มีอยู่ไอ้มีอยู่เออ
มันต้องลืมดอกต้มจังซั่นล่ะนะ
ต้มสิเล่นบ่ โอ้ต้มสิก็ได้นี่
จังมา
โอ้เลือดไหม
ลืมบ่
เลือดสดๆเลย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาครับผม
เคยตีต้มไปแล้ว
เมนูเนื้อครับมื้อนี้ มาแก่ข้าวจากบ่ายกันเด้อ
เอาสิว่าเฮาตัวหนึ่งเข้าพร้อมเด้นี่
หนึ่งข้าวพร้อมพี่น้อง
เออ
ข้าวง่ายข้าวง่าย โอ้ก้อยจักจูๆคืออยู่เนาะเนาะ เฮ็ดก้อยก่อนว่าปะ
เอาเลยเฮ็ดหยังเฮ็ดก่อนเลย
ก้อยจักจานก่อนค่อยเฮ็ดกันเลยครับพี่น้อง
จุจุจุ
ซอยจุ โอ้เนื้องามดีว่ะ กินข้าวแล้วบ่กินข้าวนำกันเด้ออย่าเฝ้ากลับเด้อ วันหยุดครับวันหยุดมื้อนี้ ได้ เนื้อเขาเจ้าแบ่งพูดมา พูดห้าร้อยครับได้หลายได้เนาะ
ได้อยู่เนี่ย
อืมมันมีดูกต้มมันบ้านเขาอยู่ ก้อยบักนาวนี่คักแล้วนี่ ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ยพี่น้อง เสียมกันครับ โอ้มีดนี่เข้าดีว่ะ
เขายังไงคือว่ามีดคมมีดคมบ่คมยังไงมีดคมนี่ว่า
มันมีเมียลองดู
เออ
ก็มีเมียเออจ้างก็พวกเขา
มีคนยันเมียบ่
เออ
อย่างเนี้ยพี่น้องเอ้ย
ลูกคมไปเลย
โอ้ยจังนาที
ก้อยจักน้อย
โอ้ย
โอ้ยมันเกินแล้วแต่ผมมาจะเจ็ดโมงคุณ
มันเก้าโมงสิบนาที
อืม
มันสามสิบแล้วที่อาจจะไปแล้วล่ะ
เออ
เครื่องดีเลย มันดีเลยอยู่แล้วล่ะไอ้เครื่องซักผ้าวันอาทิตย์น่ะโคตรหลายอ่ะ
คนหลายเด้มื้อนี้
โอ้ยหามเลย
ก้อยยักจานหน่อยเนาะ
เออก่อยจังหน่อยก็พอละ
จักหน่อยนึงวันนี้ก็กินเนื้อครับพี่น้องเอ้ย กินซุมื้อได้ก็สิเบื่อ
ที่เขาไปดูบ่
เอาสุกบ่คือดิบ สุกแล้วเนาะ
เดี๋ยวค่อยขว
ค่อยคั่วเอาเนาะ
โอ้โหน่าจะเข้าเลย
เพราะว่ามันไอ้นั่นแบบนอนแล้วเลย เราที่บุก
ไปพูดเอายูไออาร์
เรายังดอง
อืม
ดองดิ
แม่นครับ
อย่าดองนี่เนี่ยบ่แม่นไอ้บ่แม่นแกนเด้ครับ
วันวันมันรีดสิ
บ่แล้ว
ของดีนี่ครับ เอา
กระเกียนโรด
จูดจูดเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเมนูเนื้อครับมื้อนี้เอาน้ำมื้อนี้
ปลาข้าม
สลัดครับบ่
เนี่ยตัวเนี้ยสิมักตากแดดครับผมเนี่ย
เนื้อแดดเดียวพี่น้อง
เฮ้ยเพิ่นเทศเนื้อแดดเดียวครับเชียบเพิ่นเอา ใส่ลงไป
เกลือลงไปครับ ตอนนี้แล้วเข้ม เกลือชูรสครับผม
โอ้ลุงลองอยู่บ้านไปเลย
หมด
ใส่หลายเสียบหลายใส่หน่อยเสียบหน่อยบ่ใส่บ่เสียบเลยเพิ่นว่าไอ้พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นเว้านะ
เนียนเดี๋ยวเดี๋ยวเกลือเด้อเกลือเพิ่ม
เกลือบ่มีเกลือเบิด
มันลูกน้องก่อนมันจะไปใส่
ใส่รสดีก็ได้นี่
ไอ้ไทยไปเอาเกลือมาให้นะเกลือมาใหม่แล้วครับบัดนี้
ใส่หมดกระปุกที่กินได้
วาย
ล่างหัว
ใส่หมดกระปุกกินได้ไว้
เออจองหมอไปเลยฟอกไตรวดแล้ว
พี่น้องมึงเด้อนี่เข้มบ่เข้มก็ว่าไปเด้อบัดนี้
ไม่เอาอย่างเงี้ยเลยไปโอนเงิน ไม่เอาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
บัตรประชาชนตัว
ขออย่าตใส่มือเด้อผมล้างเอาเด้อ
ไปกดเอง
ขาดรวด
ข้ามลงไปครับ สูตรนี้ใส่แต่เกลือกับชูรสเด้อครับบ่ได้ใส่หยังหลายเด้
ลายเปรียบ
โอ้เดี๋ยวทำ
กินกับข้าวเหนียวไปห่อไปโรงงานหน่อยเนาะ
ลง ลงรหัสบ่รหัสรหัสอะไร
เออ
คักแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอามาใส่คอนโดดิ
แต่ว่าก็เตรียมเงินไปใส่เมื่อคืนข้อยจำบ่ได้
เออ คอนโดเฮาพุ่นล่ะ
รหัส
ยกคอนโดมาตากแดดมื้อนี้
ไอ้คนล่างเรียบร้อยครับคอนโดเรา
หลาย หลายเรียกเกิน
กูสิยกคอนโดมาตากแดดมันก็ฟ้าครึ้มมื้อนี้นะเออ
หายไปเลย
เออมันเป็นฟ้าครึมๆรอดุนเนาะ ช่วงบ่ายอาจจะแดดวะ
มึงจะนั่งเขามึงน่ะเป็นหยัง
กระเทียมใส่บ่
ขออนุญาตใส่มือเด้อ
บ่ใส่มันบ่
ย่างแต่หาโมงเนาะ
บ่ครับบ่ได้ใส่ได้สูตรนี่
เออ
ย่างแต่หาโมง
เกลือชูรสอย่างเดียวครับแต่กระเทียมเขามีอยู่แต่เขา
จนหอดห้อง
เออ
บ่ได้ใส่
หกโมงประมาณหกโมง
ลองชูรสกับเกลือ
สิบนาที
เท่านั้นนะครับ
เออนั่นแหละ
เพราะว่าหยุดมากับกับไปหน่อยมาแล้วหกโมงสิบห้า อยู่ว่าซั่น
ใส่คอนโดครับ
มันว่า ข้อมึงด้วยซั่น
กินไปเฮ็ด
ว่าข้อขอต้นย่างนะต้น
งาน ในมื้อเช้านี่โอ้ยคักเลยข้าวเหนียวร้อนๆนี่
ปลายางมา ว่าเขาบ่เล่น
โอ้แดดมาแล้ววะต้องฟ้าวต้องฟ้าวครับเดี๋ยวฝนสิตก
มันเป็น
อ่ะถ้าเฮ็ดอย่างไรเฮ็ดแดดเดียวบ่ทั้งบุญ
เฮ้ย
ไง
บ่ได้เอา
บ่ โอ้นึกว่าเอาไหม
มาตัวหมูเอาตัวนี่บ่เอา
เออนึกว่าเอาไหม
พ่อใหญ่ห่านี่
เฮ้ย
เนี่ยพูดละห้าร้อยนึกว่าพูดละห้าร้อยห้าร้อยกันนะ
เราได้ เรา เราเราไปเอาเปอร์เซ็นต์เนาะ
ต้องฟ้าวหน่อยเนาะแดดมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เปอร์เซ็นต์ตายยังบ่ได้หยังจักอย่าง
สมุน้ำเสียค่าน้ำมันพร้อมติ
เออกิน กินก็บ่ได้นั่งกินน้ำเขา
เออ
อืม
ไปบางที่ไปนั่งกินอยู่ ยิ้มเลยยังมาก
นี่แหละบรรยากาศเด้อ
แล้วก็บอกมันจูกำลังจูกัน
เกลือชูรสอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างมากมายครับ
ก็จูกันปกติแหละ
เดี๋ยวจะสูตรไฟสูตรมันเนาะ
ในวงเนี่ยก็จู
มาเด้อพี่น้อง
พูดมา
อืม
เนื้อแดดเดียวคอนโดครับ
อืม
ใส่คอนโดไปแล้ว
อ้าวสองตัวเลย
อันนี้จักรลานนี่ขายจักรลานใหญ่
มันมาแตกมันมาแตกมาให้
วาย
<laughs> คอนโดนี่ขายจักรลานนี่
เรียบร้อย
<laughs> ไปเฮาหาหมองตาแดดบ่ค่อยมีดอกพี่น้องเอ้ย
ลงมา
คอนโดเขาคอนโดเขาขายเป็นล้านคอนโดข่อยสองร้อยก็เอา
ถึงมือครับ เออ โอ้ราคาเนื้อนี่ห้าร้อยเด้อเนี่ย
บ่แม่นคอนโดข่อยดอก ขอเพิ่นมา
เออ เอาแก้วพี่น้องมาติดตามครับผมติดตาม
อืม
มาครับผมพี่น้อง
ใส่ผักละบัดนี้
ซอยผักเตรียมก้อยเตรียมลาบด้วยนี่ ของเขามันสายสุกกันบ่ มันสายดิบคือเขาเนาะ
เออ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดดิบก่อนค่อยเอาไปก้อยนั่นนะ ถอยตูดไปนั่นเออ
ค่อยขัวเนาะ อ่า
เดี๋ยวสิว่าขี้ตัว นี่มักเลือดมัก
มาเด้อพี่น้องเลย
เพี้ยไว้แล้ว
มักเรียบด้วยเกลือสูตรเพีย มา เอาเลยเฮาเอาสูตรใส่แล้วเฮาสิใส่พริกป่น เพียใส่แล้วน้อยเค็มมาใส่แล้ว ใส่หลายไปครับมันสิเผ็ดโพด ก้อยก้อยก้อยพี่น้องเอ้ย
พอครัวครัวเองเพิ่นว่า
ไอ้ขัวเองเนาะ
อืม บ่แม่ค้าครัว
ไม่ค่าขัวเองโอ้ยนึกว่าขัวเอง ซ้ำนี่เด้นี่
ซ้ำนี่แหล้ว
ว่าต้น เนื้อนัวเขาใส่หมดแล้วเด้
เออ เฮามักไว้แล้วล่ะ
หนักอยากดูเลยพี่น้อง
ชิมเบิ่งก็แซ่บก็เอาผักหอมลงเพิ่มตัว
เดี๋ยว โอ้เนี่ยคือว่าลาบบ่เจาะที่ว่าเขาแบ่งมาจากไอ้ตัวนั้นเนาะ
อืม
ที่ว่าเขาไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวเด้พี่น้องเอ้ยแดดมาแล้วผมก็นึกว่าบ่มีแดด
หอมอยู่เด้ล่ะโดนอยู่โดนโอ้อาทิตย์หนึ่งแล้วหอมอยู่เด้ล่ะ
อืม หอมหอม
ข้าวคั่วน่ะ
ในการอยู่ในการของเขาอยู่จิ้มด้วย
บัว
เอ้า <laughs> สายสุกสายสุกด้วยครับช่องนี้ว่าเป็นสายดิบเด้
หน้าโหดอยู่เด้แต่ว่าบ่กินเด้อดิบอ่ะ
เออขออนุญาตเอาดีเนาะเอามือซิมดีกว่าวะ
เออซิมเบิ่งจังหน่อย
จะน้อยจะน้อยพี่น้องเอ้ย
เออเอามือหยิบบับ
อืมพอดีเลย
พอดีพ่อโอเคเอาผักหอมลงเลยบาด
หอมลงเตรียมขัวแล้วเฮา
เออ
สายสุกดิ
อืมใส่ไปเบิดแล้วล่ะ
ใส่เบิดเลยมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสายเรียบเนี่ยคุยข้าวเหนียวเมื่อเตียบแท้นะครับ
สองติ๊บพุ่นน่ะน้อยๆน่ะ
เอ้ย เนี่ยเขาเรียกว่าก้อยอุจุก้อยหน่อยๆเนี่ย
เย็นให้กินมันจังแซ่บเฮ็ดหลายมันบ่แซ่บ
เอาอ๋อมาเด้อพี่น้องแก้วครับนี่ยังเดือดเดือดอยู่ในหม้อนี่ฮะ
หม้อเคียบติ
โอ้ย
เอาเปิดเบิ่ง
หม้อคือเดือดแต่พี่น้องไม่นี่ยังเนี่ย
ต้มกระดูกที่บั่นน่ะ
เออเต็มหม้ออยู่เด้อพี่น้องมาเด้อเปิดหน้าต่างบ่
เออเปิดออก
เปิดหน้าต่างออกเด้อ
น้ำมันก็สีดำแน่จังหน่อยนะครับเพราะว่าเอาเลือดใส่
เอาเลือดใส่เข้มข้นเออผมเห็นดูกยังตอนหมักใหญ่เลย
บ่ทันเปื่อยดอกจังหน่อยพุ่นละ
อ๋อโถนี่คือว่าแบบแบ่งพูดบ้านๆเขาเนี่ยเด้อต้มแบบแบ่งพูดเด้อครับความนัวความแซ่บนี่ตอนนี้เขาใส่หยังใส่แต่เกลือบ่
ใส่เกลือครับผม
โอ้ใส่แต่เกลือข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ครับของดีบ้านเขาต้องแบบนี้เด้
นั่นน่ะ อืม
เออต้มเตรียมหม้อจังซี่เปื่อยๆเองนี่ครับ
เออ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแบบแซ่บน้ำกันครับ
ปล่อย ปล่อยไว้ให้มันเอ่อ
เปื่อยๆเนาะ
เปื่อยสักวันจังหน่อย
แม่นแม่นแม่นอ่ะโอเคโอเคพี่น้องมา
นี
เออ่เด็กคือแบบเดียววะ
ตุ๋นให้เปื่อยๆไปเลย
มันเปื่อยๆเนาะโอ้มันการ
เออเทิงเอ็นเทิงหยังอ่ะ
สุดยอดเลย
เออ
โอเคตุนไปเรื่อยครับนี่
นี่แหละพอแล้ว
ให้นอกสิบบาท
อ้าวเปิดหม้อออกบานนี่
เอา
ต้มมาแปดชั่วโมงแล้ว จักสิเปื่อยบ่เปื่อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย
น้ำบกจน
เออน้ำบกจนเบิดแล้วผมจนบ่มีน้ำสิใส่แล้ว
เกิน
เบิดน้ำไปหลายแพ็คแล้ว
เปื่อยแท้เนาะ
เออ น้ำอาจสิดำแน่เด้อครับเด้อพี่น้อง
โอ้เขาใส่เลือดเด้เข้มข้น
เพราะว่าใส่เลือดมันก็เลยดำ
อืม
ตัวนี้ของเทียเขานี่
นี่แหละ
อากลากตัวนี้ เฮาตักเฮาตักซุ่มอันนี้ไปกินก่อน
ต้ม เงี้ยเลย
เออ เอ้ย
โอ้เปื่อยดีเด้อพุ่นนะ หลายชั่วโมงเลยพี่น้องชั่วโมงครึ่งหรือเปล่าวะ จำไว้โดนโดนถ้าเติมน้ำอยู่สามรอบนี่นี่
โอ้ เออ เติมน้ำจนน้ำไอ้เบิดเนาะ
อืม น้ำแทกจนจนหมดเลยพี่น้องเลย
พอแล้ว
เอาน้ำไปสวดเท่า
เอา แซ่บ
ป๊าดโถมาเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ปรุงเด้ปรุงแล้วเด้ปรุงในหม้อแล้วเด้อ
ใส่แต่เกลือชุดพ่อ
เออ
ไอ้เนื้อเนี่ยเข้ากันครับ
ว่าปิดหม้อก่อน
พี่หมอแม่เออ
อืม มันสิพัง บ่แม่นหยังหรอก อยากให้เปื่อยก็อยากให้เปื่อยอยู่ย้านหม้อพัง
เปื่อยแล้ว มันเปื่อยแล้ว
อืม
หลายชั่วโมงแล้วเลย
เอ้ยนี่ดิ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยต้มเนื้อเปื่อยเนาะ
เออ
ต้มเนื้อเปื่อยเดี๋ยวด่าก็กินเป็นนัวๆพี่น้องครับ
ไป เพิ่นกินไปยกนึงแล้วมันก็เลยเหลือคืออย่างละครึ่งติ๊บอืม
เออ มาเด้อพี่น้องต้มเนื้อเปื่อยครับ ต้มเองครับผมเนื้อพูด แต่ นี่ครับ มาเด้อครับผม สุขสันต์วันหยุดเด้อพี่น้อง นี่คือว่าก้อยสิหมดแล้วเนาะโอ้ยได้เป็นสัตว์แล้วทีมงานเนาะ มาครับมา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 
แซ่บจวด
ของแซ่บของเนื้อไอ้ เป็น
ไอ้ตอนเลือดตอนหยังวะนะตอนเออตอน
เป็นตอนเลือดนี่ป่ะ โอ้ยคักแล้วเนี่ยนั่นเนี่ย
ตอนไอ้ปอดตอนหยังมันเนี่ยนะ
โอ้นัว
แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บ ต้มใส่เกลือชูรสเนาะ
ถ้ากินส้มถ้ากินเออใส่ต้ม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่เกลือกับชูรสอ่ะ
เอ้ยนี่แหละทำนี่
ถ้า
อ้าวถูก
สิเฮ็ดให้มันเป็นต้มยำก็เออบักนาวก็มีเลย
แซ่บแซ่บแซ่บเนี่ย
เออ แจ๋ว
ของแท้เลย มาพี่น้องมา อู้แต่ว่าทำเนี่ยพอแล้วดิ ไม่ต้องไปใส่หยัง
แซ่บแล้ว
เมียน ไม่ต้องใส่หยังเลย
แต่ว่าถ้า
เดี๋ยวจิ้มก่อยเนาะพี่น้อง
ถ้า ถ้าเพิ่น เฮ็ดเป็นต้มยงต้มยำก็ต้องเอาบักนาวเอาหยังมาใส่
เงียน อืม อือหือ ก้อยขมธรรมชาติพอดีเลยเป๊ะ โอ้ยมีเลือดก้อนเนี่ย เลือดก้อนเดี๋ยวต้มเด้อพี่น้องเนาะ แม่นบ่ อือหือ โอ้นัวดีว่ะ นัวดีไอ้นัวดี
มาแล้วจุนมาแล้ว
อือหือ
โมแมน ไม่งั้นเราเลยชนหรอก
นั่น
เรารถเก๋งมาเราไม่มีรถแล้ว
อืม
ขั้นแล้วเมื่อหรอก
มาพี่น้องมา โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ทีมงานก็สิอิ่มมือแล้วเนาะ
เออ
จะต่อยไปเรื่อย
เอาเมื่อกี้เขามาเอ้ย
มาครับมา กินข้าวกัน
ไปเฮ็ดงาน
เอื่อยเอื่อยเอื่อยมากมา
แค่
เที่ยงสิบหก
ฟังเที่ยง
ไม่ยัง
มากินข้าว
ไม่ออกมาซื้อไก่
กินข้าวครับกินข้าวกินข้าว
เทียน เบิด
ซื้อไก่อีหยัง
มาชิมเมต้มไหมเนี่ย
ไปหยัง
เลาะซื้อไก่มันบ่มี
อืม
โอ้ยไก่เทคือบ่มี
มันเบิด
มากินต้มไหมเนี่ยชิมต้มไหมเนี่ย โอ้ยเขาท่าพี่น้องเอ้ย โอ้ต้มมันพอดีครับพี่ เนาะ
อืม
ก้อยก้อยพอดี แต่ว่ากินดิบคือผมกินได้ ขั้นเกลือดีจะเข้า อือหือ โอ้ เดี๋ยวการมาเนื้อมันเปื่อยดีเนาะ ต้มมันชั่วโมงครึ่งไหม มาพี่น้องเจ้า
เติมน้ำไหมอ่ะน้ำในหมอมีอยู่ด้วย
เลยเตือนมาไหม มันเข้มข้นดี โอ้ ยังไงอยู่หรอบอกแม่
กินมาดิ
อืม
อ่าซื้อก่อน
สำหรับที่นี่ก็เอาไว้เท่านี้ก็ได้เนาะเจอไม่ที่มาครับพี่น้อง
อืม เออ
โอ้เขาวัน
เขาเบิดติว่ะ
ก้อยเขาเมื่อติ๊บ
อืม
เมนูเนื้อ ขอบคุณที่รับชมครับ
ผมว่าเขาเบิด
สวัสดีครับ
เขาเบิดติ๊บแล้ววะ
นี่ครับผม ต้มต้มเนื้อเปื่อย ก้อย ก้อยเกือบหมดแล้วครับ
เบิดละอย่าว่าเบิดละเบิดละ
<laughs> หมดแล้วซ้ำหมดแล้วเนาะ เขาสองกระติบน้อยนี่ เกือบหมดพี่น้อง
เรียบร้อยดี
เอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม มามาครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ